หยุดมานานแล้วพี่น้องเอ้ย แค่ห้าสิบปีแต่ไม่ตัดยางเนาะ นี่วันนี้ก็เดินทาง ลบมาที่ ป่ายางนี่เนาะ ปลูกตั้งแต่ ปีสองศูนย์ศูนย์หก ครับนี่คือทางเข้าไปเนาะทางเข้าไปที่สวน นะทางเข้าไปที่สวน รกพอสมควรแล้วเนาะ นี่ <laughs> อ่านี่ก็ทุ่มไว้ สี่ห้าปีแล้วไม่ได้ตัดเนาะ ยันเชียก็ขึ้นเต็มแล้วแหละ ตอนแรกนั้นเออ เกิดปิดหน้าหมดปิดหูปิดตาหมดละยันเชียก เออแพงอยู่ว่าเรือเนาะธรรมชาติ หยุดตั้งแต่ช่วงนั้นและช่วงโควิด ในปีสองศูนย์สองศูนย์นั่นเนาะ ก่อนนี้ตัดอยู่แล้วนาไม่ถึงคืบที่ รกไม่รกแรงแกเนาะ นั่นแหละ ขึ้นนวดขึ้นเคราสมมติเลย <laughs> นายางนะเนาะขึ้นนวดขึ้นเครา สบายกันแล้วเนาะนี่ว่าที่เรามาตัดเนาะที่เรามาตัด ก่อนที่ตัดก็ต้องเอาเบ็ดปลา มาตัดเฉียกตัด กิ่งไม้ที่รกรุมร่ำเนาะ นายางนี่ยันเฉียกขึ้นเต็มเลยต้องตัดก้อนต้องเคลียร์ก้อนเนาะ ต้องเคลียร์ก้อนให้เกลี้ยงเลยแล้วพึ่งนั้นละพึ่งยี่ได้ลงเบ็ด อันนี้ การการนึ่งแล้วเนาะการนึ่งแล้ว ต้องตัดยันเฉียกแกยันเฉียกนี่ เออ สี่ห้าปีแล้วว่ากันนี่เนาะ อันนี้แหละอ่า ว่า ห้าสิบปีละไม่ฮอน ตัดยางไม่ฮอนตื้อเบ็ดตัดยางวันนี้ว่างก็ ลองมาแล่แล้วนะมาเบิกนายางนี่เนาะ มาเบิกนายาง แต่ว่าทำได้เลย ตัดภาษาเรา คนหัดไหมเนาะ ต้องเริ่มที่ขั้นที่ขั้นเนาะ เริ่มที่ขั้นที่ขั้นพยายาม จับเต็มหัวนู้นเนาะ อ๋อที่ที่ฮีตก้อนเออนั่นนะ แต่ว่า เข้า โรงเรียนไม่เหลา <laughs> เนาะเข้าโรงเรียนไม่เหลาชัก นะเออ มือออกก็ยางกันดีเนาะ มัน ตาเบ็ดลงไปในนายางแล้วเนาะ แต่หมายในแค่สักอีดละรายวันละถุมเนาะ ถุมกันนาน เนาะ ถุมกันนานอ่านะ ยางก็เยอะเลย อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว พลอกก็ต้องเสริมไหมเนาะทอก็ต้องเสริมไหมแล้วเนาะ ให้มังแตกมัง นั่นแหละ เออ นั่นแหละเนาะ อ่านี่ละอ่าเริ่มหัดไปแล้วเนาะ หัดไป เอาแค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ